ครับผมวันนี้มาฟังเสียงแตรบ้านโป่งนะครับบ้านโป่งรุ่น 3 ดาวนะครับกับแตรโตเกียว โตเกียวโมเต็มเหมือนกันครับยิง solenoid 1ตัว แล้วก็บ้านโป่งโมเต็มยิง solenoid 1ตัวเหมือนกันนะครับ ส่วนปากโตเกียวนะครับ ปากโตเกียวจะเป็นสแตนเลสนะครับ 304 ส่วนของบ้านโป่งนะครับบ้านโป่งจะเป็นเหล็กครับ สองตัวนี้มีสปริงเหมือนกันนะครับ ส่วนเรื่อง solenoid นะครับ solenoid ของผมรองรับกระแสไฟ 12 24 โวลต์ได้นะครับ ใส่ด้วยกันได้ โมเต็มทั้ง 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงดูครับ ส่วนเรื่องราคาตัวบ้านโป่งจะแพงกว่า1,000นะครับ โมเต็ม ตัวนี้จะถูกกว่า1,000เดี๋ยวมาฟังเสียงดูครับ ขอตั้งกล้องแป๊บนึง นี่แตรบ้านโป่งนะครับ ครับเดี๋ยวมาฟังโตเกียวกันบ้างครับ ครับรอลมเต็มแป๊บนึงนะครับ แต่ต้องใช้ลมนะครับ เห็นหลายคนถามเข้ามานะครับ ไฟมีแค่หน้าที่เปิดปิดนะครับ เป็นตัวสั่งงานปิดเปิดปิดลมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ลมเต็มเลยครับ ผมโตเกียวนะครับ รู้เรื่องครับตัวนี้ สะเทือนมาก ลมหมดแล้วครับ เสียงก็ได้ประมาณนี้ครับ อาจจะมีสะดุดบ้างนะครับ เพราะว่าไม่ได้ต่อกับที่แป้นพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีสะดุดนิดหน่อยนะครับ โอเคครับผม